ตอนโสดไม่มีใครรู้ ตอนเจ้าชู้รู้ทั้งเมืองถ้ารักจนได้เรื่อง แอบเคืองทุกคราวที่ฟัง ตอนโสดไม่มีใครสน เปลี่ยนแฟนหนสนใจจัง แค่คุยไว้บ้าง แต่ยังไม่เจอ
โอ้
อืมตอนโสดอะ
ย ตอนโสดไม่มีใครรู้นะครับ
แล้วตอนเจ้าชู้ล่ะ
แต่ตอนเจ้าชู้รู้กันทั้งบ้านรู้กันทั้งเมืองเลยนะครับจริงไหมครับเต้วัชสันครับอย่าเถียงครับคุณห้ามเถียงเด็ดขาดเลยนะครับ
อยากรู้
อ๋อ อันนี้คืออะไรครับอันนี้อันนี้คือแบบนี้คือคือคืออะไรอะครับ
คือคุณคุณอย่าจี้ดิครับผมผมพูดไม่ทัน
แหมจริงๆเลยอ่ะคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่คิมครับ
สวัสดีคุณเต้นะครับผมอ่ะกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศเลยสี่ภาคทั่วไทยเหมือนเดิมเลยไม่ว่าคุณจะอยู่เหนืออีสานภาคกลางหรือว่าภาคใต้นะครับเข้าสู่รายการคู่แมนแฮนด์แซ่บ
คู่แมนแฮ แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
แซ่ บ เย้
บอกจะบอกว่าไอ้ไอ้แซ่บข้างหน้านี้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยโอ้ยมันมันฟิน มันฟินอย่างเงี้ยโอ้ยชอบมากชอบมากเลย
คุณชอบนะฮะ
ผมชอบมากผมช้อบเป็นชีวิตจิตใจผมก็เลยคิดว่าเออนะถ้าในชีวิตประจำวันนี้ผมไปเดินห้างไปเดินตลาดนะครับไปเดินตามที่ต่างๆนะครับถ้าเกิดผมทำท่านี้แล้วไม่รู้ว่าคนรอบกายผมเนี่ยจะว่ายังไงบ้างนะครับ
โอ ย อ่า ครับครับ อืม อ๋อไม่ต้องคิดอะไรมากเลย
ยังไงครับ
ก็แค่รังเกียจแค่นั้นเอง โอ้ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะจริงๆไม่ต้องถามเลยนะเนี่ย
อ่ะ อ่ะคุณผู้ชมครับแน่นอนครับเบียร์คิมหันรายงานตัวรายงานหัวใจเรียบร้อย
ครับผมผมเต้วัฒนสายก็มารายงานตัวกันแล้วนะครับเจอเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยกับคู่แมนแฮนด์แซบนะฮะจันทร์ถึงศุกร์ตอนประมาณหกโมงครึ่งนี่แหละ
ถูกต้องแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามช่องของเรานะครับได้ในหลายๆช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
CTH นะครับในระบบ
อืม
เอช ดี นะครับช่องหนึ่งสามศูนย์
ครับ
หรือว่าระบบ เอส ดี นะครับช่องหนึ่งสามหนึ่งกันด้วย
พีเอส ไอ นะฮะเปิดไปเลยสามหนึ่งสาม จี เอ็ม เอ็ม แซดที่หนึ่งเก้าสามและ
อืม
SUNBOX นะครับที่หนึ่งสี่หนึ่งฮะ
รวมไปถึงนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามนะครับช่องของเราผ่านทางแอปพลิเคชันของเราได้ใครที่ใช้โทรศัพท์ระบบสมาร์ทโฟน Android นะครับ
อืม และถ้าเกิดคนที่ไม่ใช้โทรศัพท์ละ
คนที่ไม่ใช้โทรศัพท์ก็ไม่ต้องดูนะครับ
ฮะ
<laughs> ไม่ดูได้ดูได้ก็ถ้าเกิดใครไม่มีกล่องใช่ไหม
เออ สมาร์ทโฟน
เออใครที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์แบบก็ก็ดูทางกล่องเอานะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าเออมีโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าคุณจะไปอยู่แห่งหนตำบลไหนหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งไปเที่ยวนอกโลกนะครับ
เออ อ๋อ ถูกต้องถูกต้อง อืม ครับ อืมนอกนี่นี่ไปพูดเกินจริงแล้ว
เอออยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศก็สามารถที่จะดูได้ตลอด
อ่าอยู่ต่างประเทศ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละในช่องไทยแซ่บของเรานะครับ
ถูกต้องนะครับผมอ่าพิมพ์คำว่า CTH ในช่องค้นหาเลยนะครับโหลดติ้วติ้วติ้วติดตั้งไว้ในระบบโทรศัพท์มือถือกันได้เลยก็สามารถติดตามช่องของเราได้ตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยครับ
เมื่อโหลดแล้วเมื่อเปิดเจอกับพวกเราสองคนกับเราสำหรับในตอนนี้ส่งข้อความกันไหม
อืม ครับ ถูกต้อง
พูดคุยกันหน้าจอไหมแล้วก็รวมทั้งโชว์หน้าโชว์ตาหล่อๆกันด้วยนะฮะถ้าเกิดใครอยากโชว์หน้าโชว์ตาหล่อๆผ่านระบบ
อืม
เอ็ม เอ็ม เอส ก่อนลงทะเบียนก่อนนะครับที่ สี่หกสี่ สองสี่สองสอง ครั้งแรก เก้าบาทเท่านั้นเมื่อเปลี่ยนรูปก็อีก
อืม ครับ
เก้า บาทนะครับแต่ถ้าเกิดคุณส่ง
อ่า
เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่เบอร์ สี่หกสี่ สองสองสี่สอง ทั้งรูปและก็ข้อความปรากฏอยู่ที่หน้าจอพร้อมกันแน่นอน
แน่นอนเลยนะครับ เหมือนหลายๆคนนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องไทยแซ่บของเรานะครับได้ส่งรูปกันมาเรียบร้อยแล้วครั้งหน้าส่งระบบ
ครับ เอ อ
เอส เอ็ม เอส มารูปของคุณก็ขึ้นเผยหน้าค่าตา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยวันนี้กะอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนรูปอะ
ทำไมทำไม เออทำไมทำไม
เปลี่ยนรูปคุณก็ส่งระบบ เอ็ม เอ็ม เอส มาใหม่ได้
เหรอ
ถูกต้อง
อ๋อเปลี่ยนรูปต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องทำอย่างนี้นะครับอืม
โอเค ง่ายๆอย่างที่บอกกันไปนะครับและในช่วงหน้าด้วยนะครับต้องบอกก่อนเลยกันว่าบางคนเป็นสมาชิกใหม่
เป็นสมาชิกใหม่
อยากรู้เหลือเกินว่ารายการของเรามีอะไรยังไงกันบ้างครับคุณเบียร์
รายการของเรานะครับแน่นอนครับมีข่าวสารของคนในวงการลูกทุ่งรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆนะครับทั้งมีสาระและไม่มีสาระครับ
เขาเรียกว่ามีสาระแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถามว่าทำให้คุณเนี่ยได้ผ่อนคลายตลอดทั้งสองชั่วโมงนี้
เออผ่อนคลายตึงความเครียดกันนะครับวันนี้คุณผู้ชมครับคู่แมนแบทเทิลของเราในช่วงหน้านะครับแน่นอนครับมีสองคลิปโดนๆเด็ดๆแซ่บๆกันมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเป็นคลิปของเบียร์หนึ่งคลิปและคลิปของพี่เต้หนึ่งคลิปนะครับผมถ้าเกิดชื่นชอบคลิปของเบียร์ครับพิมพ์
อื ม
เค หนึ่ง กันมาได้เลยนะครับหรือชื่นชอบคลิปของพี่เต้นะครับ
ครับ พิมพ์ เค สอง มาเช่นกันนะฮะแล้วก็ส่งมาที่เบอร์ สี่หกสี่ สองสองสี่สอง นะฮะและอีกหนึ่งช่วง
และอีกหนึ่งช่วงนะครับแซ่บสดสี่ภาคในวันนี้โอ้โหวันนี้เราจะได้รับเกียรตินะครับจากดีเจจากภูมิภาคไหน
จ้ะ อืม
จังหวัดไหนนะครับแล้วก็ห้าบทเพลงคุณภาพดังๆแซ่บๆจะเป็นผลงานเพลงอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะคุยสกายสดๆกับดีเจเลยวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากดีเจภาคไหนต้องติดตามกันให้ได้แซ่บสดสี่ภาคครับ
อืม ครับ ส่วนวันนี้นะฮะต้องบอกว่าแซ่บแซ่บ
พอไหม
ไม่พอ
ผมต่อให้ก็ได้
อีกหน่อย
แซ่บแสบแสบคันคันแสบแสบคันคันแสบแสบค่ะ
นี่แนะนำนะ
ฮะ
หาหมอดีกว่า ถ้าเกิดจะแสบมันก็จะคันขนาดนี้แล้วก็
เออ
ไม่แสบแล้วก็ไม่ได้คันขนาดนั้น
ไม่คันขนาดนั้น
แต่แค่อยากรู้
แต่แค่แซบ
แค่อยากจะรู้ไง
อยากจะรู้
เรื่องราวต่างๆมากมาย
แล้วก็เรื่องราวที่หลายๆคนก็อยากจะรู้นะครับเราก็อยากจะรู้เหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงใหม่ล่าสุดนะครับแน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่อง
เรื่องอะไรบ้างอ่ะ อืมอืมอืม อืมอืม
นักศิลปินนักร้องนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของการโชว์โชว์เนี้ยหวือหวาอลังการมากๆเลยคืองานไหนงานนั้นน่ะจะต้อง
ครับ อลังการล้านแปด เป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ใช้เพชรเปลืองที่สุดในวงการลูกทุ่ง
ครับ ที่ใช้เพชรถูกต้องนะครับยกพาหุรัตน์นะครับยกมาทั้งพาหุรัตน์เลยนะครับเออ
เออเออเดี๋ยวเราต้องถามเขาเลยว่าทำไมทำไมถึงต้องใช้เพชรเปลืองที่สุดในวงการลูกทุ่ง
เออนะครับแล้วก็ชุดต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามีสีสันอลังการมากๆแล้วก็งานไหนงานนั้นนะครับผมที่จะต้องจัดโชว์แบบเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ
แต่เขาไม่ได้เจ้าของเพลงนี้
ไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่เพลงนี้ เขาไม่ใช่เจ้าของเพลงนี้
ไม่ใช่เจ้าของเพลงนี้
ไม่ใช่เจ้าของเพลงนี้แน่นอนครับวันนี้นะครับถ้าเกิดพูดถึงเขาเรียกว่าเจ้าแม่ไหม
ก็ถือว่าเป็นเจ้าแม่
เจ้าแม่แล้วนะ
เจ้าแม่ความอลังการล้านแปดล้านเจ็ดสิบเอ็ดแสนล้านโอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงดี
เออ ไม่มีใครแล้วนอกเหนือจากพี่ดาว
อืม
มยุรีนั่นเองนะครับวันนี้จะได้พบกับนะครับโชว์พิเศษแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆของพี่ดาว
ครับผม
มยุรีกันในรายการคู่แมนแฮนด์แซ่บของเราอย่างแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับในช่วงคุยแซ่บๆและโชว์แซ่บๆนั่นเองนะครับ
และส่วนช่วงสุดท้ายด้วยนะครับเมาส์มอยหอยกาบกันเช่นเคยที่เบอร์ศูนย์
อืม
สอง สาม สอง แปด สาม สี่ สาม แปดถึงเก้าเมื่อเราเปิดสายก็โทรกันเข้ามาขอเพลงเข้ามาได้ละกันครับ
ช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับกลับมาคู่แมนแบทเทิลนะครับแน่นอนคุณจะได้รู้กันแล้วว่าสองคลิปวันนี้ที่พวกเราทุกคนนะครับนำมาฝากคุณผู้ชมกันจะเป็นคลิปอะไรกันบ้างคลิปไหนโดนอกโดนใจเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ช่วงนี้ครับมีสองผลงานเพลงพี่เต
ส่งข่าว้สาวเลยสอนสินชัย
และก็อีกหนึ่งผลงานเพลงครับเอาเมียไปเทิร์นสมบูรณ์ปากไฟช่วงหน้ากลับมา
เอาเมียไปเทินเอาเมียไปเทิน